ถ้าคุณมีการบาดเจ็บแล้วการบาดเจ็บนั้นเนี่ยทำให้คุณไม่สามารถเดินลงน้ำหนักได้ปกติ ไม่สามารถขยับได้เป็นปกติ หมุนข้อมือไม่ได้ขยับไม่ได้ คุณกินยาแก้ปวดแล้วไม่หาย อันเนี้ยก็คงต้องมาหาหมอ ก็จะมีอยู่ประมาณ 3 ปัจจัยเท่านั้นแหละที่จะทำให้คนไข้นำไปสู่การเป็นเข่าเสื่อม น้ำหนักตัวคุณเยอะเนี่ยก็นำสู่การที่ข้อต่างๆมันใช้งานหนัก และก็มีการเสื่อมเกิดขึ้น อันที่ 2 อุบัติเหตุระหว่างข้อ เช่น เดิมตอนคุณเป็นหนุ่มๆสาวๆเล่นกีฬามีเส้นเอ็นขาด หรือว่ามีการกระดูกแตก หรือผิวข้อกระเทาะกับอันสุดท้ายก็คือภาวะที่กล้ามเนื้อเนี่ยไม่มีความยืดหยุ่นเพียงพอ ซึ่งทั้ง 3 อย่างเนี่ยก็จะนำไปสู่ภาวะข้อเสื่อม